หมีขี้เซากับเพื่อนจอมป่วน นิทานก่อนนอนสุดฮาเสริมสร้างจินตนาการเด็ก ณป่าสนหอมหวานที่แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นประกายระยิบระยับ มีบ้านหลังเล็กๆ สร้างจากท่อนซุงตั้งอยู่ บ้านหลังนั้นเป็นของเจ้าหมีบรูโน่ หมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ใจดี แต่ขี้เซาเป็นที่สุด บรูโน่ชอบการนอนเป็นชีวิตจิตใจ เขาจะงัวเงียตื่นขึ้นมาตอนสายโด่ง กินน้ำผึ้งมื้อใหญ่ แล้วก็งีบต่ออีกรอบเป็นประจำ บรูโน่มีเพื่อนซี้อยู่สองตัว หนึ่งคือกระรอกจอมซนชื่อจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดเป็นกระรอกตัวเล็กแต่พลังงานเหลือล้น วิ่งเล่นซุกซนไปทั่วป่า ไม่มีวันไหนที่จี๊ดจ๊าดอยู่นิ่ง ๆ ได้เลย และอีกหนึ่งคือนกฮูกตาโตชื่อฮูกกี้ ฮูกกี้เป็นนกฮูกที่ฉลาดหลักแหลม ชอบอ่านหนังสือ และมักจะให้คำแนะนำดีๆ กับเพื่อนๆเสมอ แม้ว่าบางครั้งคำแนะนำของฮูกกี้จะยาวเหยียดจนน่าเบื่อไปบ้างก็ตาม เช้าวันหนึ่ง แสงแดดสาดส่องเข้ามาในบ้านของบรูโน่ จี๊ดจาดกระโดดเข้ามาในบ้านด้วยความเร็วสูง ปีนป่ายไปตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ส่งเสียงเจียวจ๋าว บรูโน่ บรูโน่ ตื่นได้แล้ว วันนี้เป็นวันผจญภัย จี๊ดจาดร้องเสียงดัง บรูโน่งัวเงียลืมตาขึ้นมา มองจี๊ดจาดด้วยสายตาที่ยังสลึมสลือ ผจญภัยอะไรกันแต่เช้าเนี่ย จี๊ดจาด ขอฉันนอนต่ออีกหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เราต้องไปตามหาสมบัติลับของปู่หมีใจดีกัน ฮูกี้บอกว่ามันซ่อนอยู่ในถ้ำลึกหลังน้ำตกสายรุ้ง จี๊ดจ๊าดกระโดดลงมาจากโต๊ะ กระโดดไปดึงหูบรูโน่เบาๆ บรูโน่ถอนหายใจ สมบัติลับอะไรกัน ฉันว่าปู่หมีใจดีคงแค่ซ่อนน้ำผึ้งเอาไว้เยอะๆมากกว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ฮูกี้บอกว่ามันเป็นแผนที่ขุมทรัพย์ที่ปู่หมีใจดีวาดเอาไว้เองเลยนะ ไปเถอะไปเถอะสนุกแน่ๆ จี๊ดจ๊าดยังคงขยันขยอ ในที่สุดบรูโน่ก็ยอมลุกจากเตียงด้วยความจำใจ เขารู้ดีว่าถ้าไม่ยอมไปกับจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดก็จะตามมากวนเขาไม่หยุดหย่อนแน่นอน ก็ได้ได้ แต่ขอฉันกินน้ำผึ้งก่อนนะ บรูโน่พูดพลางเดินไปที่ตู้เก็บน้ำผึ้ง จี๊ดจ๊าดกระโดดโลดเต้นดีใจ เย่ งั้นฉันไปตามฮุกกี้ก่อนนะ เจอกันหน้าบ้าน จี๊ดจ๊าดวิ่งออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว บรูโน่ส่ายหัวเบาๆ แล้วเริ่มกินน้ำผึ้งมื้อเช้าของเขา ไม่นานนัก บรูโน่ก็เดินออกมาจากบ้าน เขามองเห็นจี๊ดจ๊าดยืนรออยู่หน้าบ้านพร้อมกับฮูกี้ ฮูกี้ถือแผนที่ม้วนใหญ่อยู่ในมือ ในที่สุดนายก็มาแล้วนะบรูโน่ ฉันเกือบจะคิดแล้วว่านายจะเปลี่ยนใจไม่ไปซะแล้ว ฮูกี้พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันก็แค่อยากกินน้ำผึ้งให้เต็มท้องก่อนไปผจญภัยเท่านั้นเอง บรูโน่ตอบ เอาละเอาละ อย่ามัวแต่พูดเรื่องน้ำผึ้งเลย เราต้องรีบเดินทางกันแล้ว แสงแดดกำลังจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว จี๊ดจ๊าดพูดพลางชี้ไปที่ป่า จี๊ดจาดพูดถูก เราควรจะรีบไปกันเลย ฮุกกี้คลี่แผนที่ออก จากแผนที่เราต้องเดินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านทุ่งดอกไม้หลากสี แล้วข้ามลำธารใส จากนั้นเราก็จะเจอกับน้ำตกสายรุ้ง ทุ่งดอกไม้หลากสี ลำธารใส ฟังดูสนุกจังเลย จี๊ดจ๊าดร้องเสียงดังแล้วกระโดดนำหน้าไป บรูโน่และฮุกกี้เดินตามจี๊ดจ๊าดไปอย่างช้าๆ บรูโน่หาววอดวอดเป็นระยะระยะ เขายังรู้สึกง่วงนอนอยู่ ระหว่างทาง จี๊ดจ๊าดวิ่งเล่นซุกซนไปทั่ว เก็บดอกไม้หลากสีมาทัดหู แล้วก็กระโดดลงไปเล่นในลำธารใสอย่างสนุกสนาน จี๊ดจ๊าดระวังหน่อยสิ เดี๋ยวจะลื่นล้มเอา ฮุกกี้เตือน ไม่เป็นไรน่าฮุกกี้ ฉันแข็งแรงจะตาย จี๊ดจ๊าดตอบพลางสาดน้ำใส่ฮุกกี้ ฮุกกี้ส่ายหัวเบาๆ แล้วเดินตามจี๊ดจ๊าดต่อไป บรูโน่เดินตามหลังมาอย่างเงียบๆ เขามองดูเพื่อนๆเล่นกันด้วยรอยยิ้ม ในที่สุดทั้งสามก็เดินทางมาถึงน้ำตกสายรุ้ง น้ำตกขนาดใหญ่ที่น้ำไหลลงมากระทบกับแสงแดด จนเกิดเป็นสีรุ้งสวยงาม ว้าง น้ำตกสวยจังเลย จี๊ดจ๊าดร้องอุทาน สวยจริงๆด้วย บรูโน่พยักหน้าเห็นด้วย เอาละ ตามแผนที่ถ้ำลับควรจะอยู่หลังน้ำตกนี่แหละ ฮุกกี้พูดพลางมองไปที่แผนที่ งั้นเราก็ต้องเข้าไปข้างในสินะ จี๊ดจ๊าดพูดด้วยความตื่นเต้น ทั้งสามเดินเข้าไปหลังน้ำตก พวกเขาพบกับถ้ำขนาดเล็กที่มืดสนิท ระวังหน่อยนะ ข้างในอาจจะมีอันตรายก็ได้ ฮุกกี้เตือน ไม่ต้องกลัว ฉันมีไฟฉาย จี๊ดจ๊าดพูดพลางหยิบไฟฉายขนาดเล็กออกมาจากกระเป๋า ไฟฉายส่องสว่างไปทั่วถ้ำ ถ้ำแห่งนี้ค่อนข้างมืดและเย็น บรูโน่รู้สึกขนลุกเล็กน้อย พวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆ ดูนั่นสิ มีอะไรเขียนอยู่บนผนังถ้ำด้วย จี๊ดจ๊าดร้องขึ้นพลางชี้ไปที่ผนัง ฮุกกี้เดินเข้าไปดูใกล้ๆ นี่มันตัวอักษรโบราณ ฉันเคยอ่านเจอในหนังสือป่าสนหอมหวาน แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะฮุกกี้ บรูโน่ถาม มันบอกว่าผู้กล้าที่แท้จริงเท่านั้นที่จะสามารถเปิดประตูสู่ขุมทรัพย์ได้ ฮุกกี้ตอบ ประตูสู่ขุมทรัพย์ แสดงว่ามีประตูซ่อนอยู่ในถ้ำนี้ด้วยเหรอ จี๊ดจ๊าดถาม ใช่แล้ว แต่เราจะเปิดมันได้ยังไงล่ะ บรูโน่พูดด้วยความสงสัย
ทั้งสามเริ่มสำรวจถ้ำอย่างละเอียด พวกเขาพยายามหาประตูที่ซ่อนอยู่ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เราจะทำยังไงดีฮุกกี้ เราหาประตูไม่เจอเลย จีจาดพูดด้วยความท้อแท้ อย่าเพิ่งท้อแท้สิจีจาด เราต้องลองคิดดูดีๆก่อน ฮุกกี้ตอบ บรูโน่ยืนพิงผนังถ้ำพลางคิดตาม เขามองไปรอบๆถ้ำอย่างละเอียด แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่ง เดี๋ยวก่อนนะ พวกนายดูตรงนั้นสิ บรูโน่พูด พลางชี้ไปที่ผนังถ้ำด้านหนึ่ง ตรงไหนหรอบรูโน่ จีจ้าถาม ตรงนั้นไงที่มีรอยแตกเป็นรูปอุ้งเท้าหมี บรูโน่ตอบ ฮุกกี้และเจียจ้าดมองไปที่ผนังถ้ำตามที่บรูโน่บอก พวกเขาเห็นรอยแตกเป็นรูปอุ้งเท้าหมีจริงๆ นายคิดว่ายังไงบรูโน่ ฮุกกี้ถาม ฉันคิดว่าเราต้องลองเอามือไปกดตรงรอยอุ้งเท้าหมีดู บรูโน่ตอบ งั้นก็ลองดูสิ จีจ้าดพูดด้วยความตื่นเต้น บรูโน่เดินไปที่ผนังถ้ำแล้วเอามือไปกดตรงรอยอุ้งเท้าหมี ทันใดนั้นเอง ผนังถ้ำก็เริ่มสั่นสะเทือน เกิดอะไรขึ้น จีจ้าดร้องเสียงดัง ผนังถ้ำค่อยๆเลื่อนออก เผยให้เห็นประตูหินขนาดใหญ่ ว้าว เราทำได้แล้ว จีจ้าดกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เราเปิดประตูได้แล้วจริงๆด้วย ฮุกกี้พูดด้วยความประหลาดใจ บรูโน่ยิ้มออกมา เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าปู่หมีใจดีต้องซ่อนอะไรดีๆเอาไว้แน่ๆ บรูโน่ผลักประตูหินเปิดออก พวกเขาพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่สว่างไสวด้วยแสงไฟ นี่มันอะไรกันเนี่ย จีจ้าดอุทาน ด้วยความตกตะลึง ภายในห้องโถงเต็มไปด้วยกองน้ำผึ้งขนาดมหึมา น้ำผึ้งไหลนองพื้นส่งกลิ่นหอมหวานไปทั่วทั้งห้อง น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเต็มไปหมดเลย จีจ้าดกระโดดลงไปในกองน้ำผึ้งอย่างสนุกสนาน นี่มันสวรรค์ของฉันชัดๆ บรูโน่พูดด้วยสายตาเป็นประกาย ปู่หมีใจดีซ่อนน้ำผึ้งเอาไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฮุกกี้พูด บรูโน่เดินเข้าไปในกองน้ำผึ้งแล้วเริ่มกินน้ำผึ้งอย่างเอร็ดอร่อย บรูโน่อย่ากินเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวจะท้องเสีย ฮุกกี้เตือน ไม่เป็นไรน่าฮุกกี้ นานๆทีฉันจะได้กินน้ำผึ้งเยอะขนาดนี้ บรูโน่ตอบ จีจ้าดก็เล่นน้ำผึ้งอย่างสนุกสนาน เธอป้ายน้ำผึ้งไปทั่วตัวจนกลายเป็นกระรอกน้ำผึ้ง จีจ้าดอย่าเล่นซนแบบนั้นสิ เดี๋ยวตัวจะเหนียวเหนอะหนะไปหมด ฮุกกี้เตือน ไม่เป็นไรน่าฮุกกี้ สนุกดีออก จีจ้าตอบ ทั้งสามสนุกสนานกับการค้นพบขุมทรัพย์น้ำผึ้งของปู่หมีใจดี พวกเขากินน้ำผึ้ง เล่นน้ำผึ้ง และหัวเราะกันอย่างมีความสุข หลังจากที่สนุกสนานกันจนเต็มที่แล้ว ทั้งสามก็ตัดสินใจที่จะกลับบ้าน วันนี้เป็นวันที่สนุกที่สุดเลย จีจ้าดพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้ว ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้เจอกับอะไรแบบนี้ ฮุกกี้พูด ฉันก็เหมือนกัน ขอบคุณนะจีจ้าด ขอบคุณที่ชวนฉันมาผจญภัย บรูโน่พูด ไม่เป็นไรนะบรูโน่ พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นา จีจ้าตอบ ทั้งสามเดินออกจากถ้ำกลับบ้านด้วยความสุข เมื่อกลับถึงบ้าน บรูโน่ก็รู้สึกเหนื่อยล้า แต่เขาก็มีความสุขมาก เขาคิดว่าการผจญภัยในวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณนะเพื่อนๆ ที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษ บรูโน่พูด ไม่เป็นไรนะบรูโน่ พวกเราก็สนุกเหมือนกัน ฮุกกี้ตอบ พรุ่งนี้เราไปผจญภัยกันอีกนะ จีจ้าดพูดด้วยความตื่นเต้น พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ฉันขอนอนก่อนนะ บรูโน่ตอบ บรูโน่เดินเข้าไปในบ้าน แล้วล้มตัวลงนอนบนเตียง เขายิ้มออกมาเมื่อนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ บรูโน่พึมพำก่อนที่จะหลับไป ในขณะที่บรูโน่นอนหลับอย่างมีความสุข จีจ้าดและฮุกกี้ก็เดินกลับบ้านของตัวเอง พรุ่งนี้เราจะไปผจญภัยที่ไหนกันดีนะ จีจ้าดถาม ฉันยังไม่ได้คิดเลย แต่ฉันมั่นใจว่าเราจะต้องเจอกับอะไรสนุกสนุกแน่นอน ฮุกกี้ตอบ ทั้งสองเดินคุยกันไปเรื่อยๆ จนถึงบ้านของตัวเอง เมื่อถึงบ้านฮุกกี้ก็เปิดหนังสืออ่าน ส่วนจีจ้าดก็กระโดดขึ้นไปนอนบนเตียง ราตรีสวัสดิ์นะฮุกกี้ จีจ้าดพูด ราตรีสวัสดิ์นะจีจ้าดฮุกกี้ตอบ ทั้งสองหลับไปพร้อมกับความฝันอันแสนหวาน แล้วแล้ววันใหม่ก็มาถึง บรูโน่ จีจ้าดและฮุกกี้ก็เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใส พวกเขาพร้อมที่จะออกไปผจญภัยและสร้างความทรงจำดีๆ ด้วยกันอีกครั้ง
คุณพ่อคุณแม่อาจจะถามคำถามลูกๆ เกี่ยวกับนิทานเช่น ถ้าลูกเป็นบรูโน่ ลูกจะทำอย่างไร หรือลูกชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุด เพราะอะไร เพื่อกระตุ้นจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของลูกๆ หวังว่านิทานเรื่องหมีขี้เซากับเพื่อนจอมป่วน จะเป็นนิทานก่อนนอนที่สร้างความสุขและเสริมสร้างจินตนาการให้กับลูกๆของคุณนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ